ตอนนี้อายุครบ ห้าสิบห้า ปีนะครับ ปีนี้จ่ายประกันสังคมเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดนะครับ ขอเบิกเป็นเงินก้อนได้ไหมคะ มีธุระจำเป็นจะต้องใช้เงินมากนะครับ นี่คือคำถามจากทางบ้านที่ถามมา อ่า นะครับ ซึ่งคำถามเนี้ยเงื่อนไขและสิทธิประโยชน์นะครับ ในกรณีจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดนะครับ ขึ้นไปเนี่ย คุณก็จะได้รับเป็นในสิทธิกรณีบำนาญชราภาพอยู่แล้วนะครับ ได้สิทธินี้อยู่แล้ว ถ้าจ่ายไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดนะครับ ก็ได้รับเป็นบำเหน็จนะครับ เพราะนั้นพอได้รับเป็นบำนาญนะครับ จะขอเป็นเงินก้อนเนี่ย ณ ปัจจุบันยังทำไม่ได้นะครับ ต้องบอกก่อนณ ปัจจุบัน แต่อนาคตเมื่อสามขอมานะครับ มีสิทธิ์เลือกได้นะครับ ก็สามารถทำได้ แต่ตอนนี้มัน มันยังคงต้องใช้ กฎเกณฑ์เดิมอยู่นะครับบางคนบอกทำไมไม่ประกาศใช้สักที คือถ้าประกาศใช้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็ประกันสังคมจะต้องมีการอัปเดตข้อมูล แต่ตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดต ข้อมูลอะไรเลย แสดงว่ามันยังอยู่ในช่วงนะครับ พิจารณาอยู่ ยังไม่ได้ถึงขั้นประกาศออกมานะครับ ชัดเจน ยังอยู่ในช่วงพิจารณาร่างเป็นกฎหมายกฎกระทรวงอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะนั้นณปัจจุบันก็เลยยังคงต้องใช้ หลักเกณฑ์เดิมก็คือได้เป็นบำนาญชราภาพแทนนะครับ ซึ่งบำนาญชราภาพนะครับ คุณก็จะได้รับนะครับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน อันนี้ผมไม่ทราบว่าเงิน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยของ ท่านผู้ถามเนี่ยนะครับเท่าไหร่ เพราะนั้นผมก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อให้คำนวณได้ถูกนะครับ ตัวอย่างผม ได้รับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ส่งมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดนะครับ แปลงเป็นปีก็คือ สิบห้า ปีนะครับ เราก็จะได้ดังนี้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็เท่ากับ หกพัน เอ่อ สองพันหกร้อย บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง ก็จะได้เป็นบำนาญแทนนะครับ เพราะนั้นณปัจจุบันยังไม่ได้นะว่ามีสิทธิ์เลือกบำเหน็จบำนาญ แต่อนาคตอ่ะมันได้แน่ เอ่อ อนาคตเนี่ยผมคาดหวังนะครับ ผมคาดหวังเหมือนทุกๆท่านเลยว่า เราจะต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกเองว่าจะได้เป็นเงินก้อนนะครับ เป็นบำเหน็จหรือจะได้เป็นบำนาญตลอดชีวิต คือแต่ละคนมีการ มีความต้องการในการใช้เงิน ไม่เหมือนกัน อันนี้ต้อง อันนี้ผมเข้าใจดี และผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ส่งประกันสังคมเนี่ยนะครับ แล้วเงินพวกนี้มันคือเงินเราเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเงินเราเองเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะ บริหารจัดการด้วยตัวของคุณเอง คืออย่างน้อยๆสิทธิขั้นพื้นฐานคือการเลือก ว่าจะได้รับเป็นบำเหน็จบำนาญนะครับ อันนี้คือสิทธิ์ที่ควรต้องมีอยู่แล้วนะครับ นะแต่ด้วยดีไซน์ของประกันสังคมนะครับที่ดีไซน์ไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับที่มีตัว กรณีชราภาพเนี่ยเขาดีไซน์เอาไว้เพื่อ เอาเป็นเงินนะครับเป็นเงินสำหรับ ชราภาพสำหรับดูแลยามที่คุณไม่ได้ทำงานแล้วนะครับยามที่คุณ ไม่มีแรงที่จะทำงานยามที่คุณต้องเกษียณแล้วนะครับอายุเยอะแล้ว นะครับ จะได้มีเงินพวกนี้ คอยดูแลค้ำจุน นะครับในช่วงเวลานั้น เพราะนั้น เบสิกพื้นฐานของการดีไซน์ของประกันสังคมเนี่ยในกองทุน กรณี ชราภาพเนี่ยมันดี นะครับพื้นฐานเขาดีเขาคิดมาดี นะครับว่า จะให้เป็น เงินช่วยดูแลคุณยามคุณแก่ชราอย่างน้อยมันเป็นประกันสังคมอ่ะสังคมคือประกันคนส่วนใหญ่ส่วนรวมนะครับได้มีเงิน นะแล้วก็การดีไซน์บำนาญเนี่ยเขาเชื่อว่า อ่า อย่างน้อยมีเงินแต่ละเดือนนะครับเข้าแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับช่วยผ่อนจ่ายเขาก็เกรงกลัวว่า ถ้าเป็นเงินก้อน นะครับเป็นเงินก้อนมันจะหมดเร็ว นะครับแล้วก็มีปัญหาตามมาแต่ผมเชื่อมั่นนะครับใน การบริหารจัดการของแต่ละท่านนะแต่ละท่านมี ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตอนจนอายุ ห้าสิบห้า ปีมีสิทธิ์ได้รับ บำเหน็จบำนาญเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะบริหารจัดการเงินด้วยตัวคุณเองได้นะครับ เพราะนั้นมันก็ควรจะปรับใหม่แหละนะ นะครับโอเค ในกรณีส่ง จำนวนปีอื่นๆนะครับก็ได้รับบำนาญตามนี้แต่ขึ้นอยู่กับฐานด้วยนะจริงๆเราพูดเรื่องบำเหน็จบำนาญกันมากเลยนะครับในช anel นี้เพราะนั้นก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ